เปิดโปงหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ผู้ใช้ชีวิตอย่างลึกลับกลายเป็นเศรษฐีเพียงชั่วข้ามคืน คนสงสัยซื้อกระดาษทุกเดือน เฉลยความจริงสุดช็อก ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่สำนักข่าวต่างประเทศค่ะ เขารายงานถึงเรื่องราวของหนุ่มวัยรุ่น อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นามว่าเสี่ยวจู ผู้เติบโตมาในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง แต่จู่ๆชีวิตก็พลิกผัน กลายเป็นเศรษฐี ทั้งที่เขาไม่มีงานทำ แถมยังชอบใช้ชีวิตอย่างสันโดษ ออกจากบ้านเพียงเดือนละสองครั้ง และในทุกๆครั้งจะกลับมาพร้อมกับกระดาษขาวจำนวนมาก จนกระทั่งความจริงถูกเปิดเผย เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาช่วยไขปริศนาเบื้องหลังความรวยนี้ ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า เสี่ยวจู หนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ได้กลายเป็นที่พูดถึงทั่วหมู่บ้าน ลัวเจีย อำเภอไต้หม่า มณฑลเหอหนานประเทศจีน ด้วยฐานะทางบ้านที่ดูธรรมดา พ่อแม่ทำธุรกิจเล็กๆ อาศัยอยู่ในบ้านสองชั้น ขนาดประมาณ แปดสิบ ตารางเมตร แต่ผู้เป็นลูกกลับใช้ชีวิตหรูหรา ขับรถยนต์ราคาแพง ทั้งยังเป็นคนรวยที่สุดในหมู่บ้าน ภายในเวลาอย่าง ภายในเวลารวดเร็วชาวบ้านในหมู่บ้านเดียวกันรู้สึกแปลกใจนะคะ จึงพยายามจับสังเกตและหาความผิดปกติของความรวยนี้ โดยพวกเขาเปิดเผยต่อสำนักข่าวท้องถิ่นว่า เซียวจูมีนิสัยแตกต่างจากพ่อแม่ เขาเป็นคนเก็บตัว ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร เคยเอาเงินหลายแสนหยวนไปเล่นพนัน แต่ถึงจะเสียเงินก็ไม่เคยบ่น หรือขอเงินพ่อแม่ กระทั่งอายุ ยี่สิบ ปี เขากลับซื้อรถยนต์ราคาแพง ทุกคนในหมู่บ้านจึงประหลาดใจเป็นอย่างมากยิ่งไปกว่านั้นในช่วงปีที่ผ่านมา เซียวจู้ดูจะยิ่งเก็บตัวมากขึ้น เขาออกจากบ้านเพียงเดือนละสองครั้ง และทุกครั้งที่กลับมา เขาจะขนกระดาษสีขาวมาเต็มคันรถ ก่อนจะขังตัวเองในบ้านหลายวัน และแน่นอนว่าพฤติกรรมแปลกๆ ยิ่งทำให้ชาวบ้านสงสัยมากกว่าเดิม บางคนชื่นชมในความร่ำรวย แต่หลายคนก็อดเคลือบแคลงใจไม่ได้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันสิบเก้า ตำรวจสืบสวนสอบสวนคดีเศรษฐกิจอำเภอ อุ้ยถี่ ได้รับเบาะแสว่ามีการปลอมแปลงเงินตราในอำเภอไต้หม่า จึงได้ส่งทีมสืบสวนลงพื้นที่ แต่การตามหาตัวผู้กระทำความผิดในอำเภอที่มีประชากรกว่า สี่หมื่น คนนั้น ไม่แตกต่างจากการงมเข็มในมหาสมุทรจนกระทั่ง เจ็ด วันต่อมา ตำรวจได้รับข้อมูลจากชาวบ้านเกี่ยวกับเซียวจู หนุ่มลึกลับแห่งหมู่บ้านลั่วเจีย ผู้ร่ำรวยผิดปกติ ทั้งยังมีพฤติกรรมน่าสงสัย ทางเจ้าหน้าที่จึงเริ่มสืบสวนอย่างละเอียด หลังจากตรวจสอบบัญชีโซเชียลและประวัติการทำธุรกรรม พบว่าเสี่ยวจูซื้อเครื่องพิมพ์ เครื่องตัดกระดาษ และกระดาษเปล่าสีขาวจำนวนมาก ซึ่งพฤติกรรมเข้าข่ายการปลอมแปลงเงินตรา ตำรวจจึงเฝ้าติดตามพฤติกรรมของหนุ่มคนนี้อย่างใกล้ชิดต่อมาวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพัน สิบเก้า ตำรวจได้รับแจ้งว่าเซียวจูจะเดินทางไปยังบริษัทกระดาษในเมืองใกล้เคียงจึงได้นำกำลังเข้าจับกุมพร้อมกับเขาตรวจค้นบ้านพักและก็ได้พบเครื่องพิมพ์เครื่องตัดกระดาษอุปกรณ์อุปกรณ์แกะสลักตราประทับและกระดาษเปล่ากว่า หนึ่งหมื่น แผ่นรวมถึงกระดาษที่เตรียมไว้สำหรับพิมพ์ธนบัตรปลอมอยู่ในเครื่องพิมพ์ด้วยเมื่อหลักฐานมัดตัวแน่นเสี่ยวจูจึงยอมรับสารภาพว่าเขาได้ปลอมแปลงเงินตราจริงก่อนจะอ้างต่อว่าเขาเรียนจบด้านการออกแบบแต่หางานทำไม่ได้จึงหาช่องทางรวยทางลัดด้วยการปลอมแปลงเงินโดยศึกษาจากอินเทอร์เน็ตและเลือกปลอมธนบัตรใบละสิบหยวนซึ่งมีมูลค่าประมาณสี่สิบเจ็ดบาทเพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกตก่อนนำไปขายผ่านทางโซเชียลมีเดียโดยมีนายหนิวเป็นผู้ช่วยในการพิมพ์และจัดซื้อวัสดุจากการสืบสวนขยายผลพบว่าเสี่ยวจูและนายหนิวปลอมแปลงเงินตราไปแล้วกว่า ห้าแสน หยวนหรือกว่า สองจุดสาม ล้านบาทสุดท้ายทั้งคู่ถูกจับกุมและดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างไรก็ดีคดีนี้สะท้อนให้เห็นว่าแม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้าแต่การปลอมแปลงเงินตรายังคงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นและมักมีผู้คนตกเป็นเหยื่อดังนั้นเราควรระมัดระวังตรวจสอบธนบัตรทุกครั้งก่อนรับและหากพบสิ่งผิดปกติควรรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเงินปลอมและรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger ดอท คอม ขอบคุณค่ะ